สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะไปติดตามข่าวที่ต้องบอกเลยว่าแฟนวอลเลย์บอลก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือการคัดตัวของลีกเกาหลีใต้นั่นเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออมรเทพนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยของเราที่ตัดสินใจไปคัดตัวในครั้งนี้นะครับ การคัดตัวที่เกาหลีใต้นะครับ ก็ต้องเดินทางไปที่เกาหลีใต้ แล้วก็ทำการตรวจร่างกายนะครับ มีการตรวจสภาพร่างกายลงเล่นนะครับ และก็ดูฟอร์มการเล่นต่างๆนะครับ ว่าผู้เล่นที่เขาจะเลือกเข้าทีมนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะประกาศผลนะครับ ทางอมรเทพเองก็มีการโพสต์ทาง IG นะครับ เกี่ยวกับผลงานที่จะออกมาในการคัดเลือกครั้งนี้ ซึ่งตนเองก็ไม่ได้เสียใจกับผลที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะเชื่อว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับความจริง สำหรับการ try out ในครั้งนี้นะครับ ทางอมรเทพก็ต้องรอลุ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่การประกาศครบทั้ง 7 ทีม แล้วก็ไม่มีอมรเทพในการ try out ครั้งนี้นะครับ ในการ draft ครั้งนี้ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับนักกีฬาไทยของเราที่มีความกล้าหาญและก็กล้าที่จะเข้าไปสู่ประสบการณ์นะครับ ซึ่งการ try out ของเกาหลีใต้นี้นะครับ ก็น่าสนใจมากๆ เขาจะให้นักกีฬาทั้งหมดนะครับไปคัดตัว และก็หลังจากนั้นนะครับก็จะดู ในสิ่งต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านภาษานะครับ ด้าน ความพร้อมของร่างกาย ขัดกับศีลธรรม ขัดกับศาสนาอะไรไหมเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับ ก็มีหลากหลายมากเลยในการเป็นเงื่อนไขในการคัดตัวของทีมชายนะครับสำหรับเอเชียของเรานะครับ ก็มีหลากหลายประเทศเหมือนกันที่เข้าไปคัดตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไต้หวันเอง ฟิลิปปินส์นะครับ อินโดนีเซียก็มีรวมถึงไทยของเราที่เป็นอมรเทพนี้นะครับ7 ทีมก็น่าสนใจนะครับ ใครที่ได้ติดตามแล้วก็ได้ดูลีกเกาหลีใต้ก็คงจะเห็นผ่านอยู่แล้วนะครับ ว่าทั้ง 7 ทีมนี้เป็นอย่างไรนะครับ รูปแบบการคัดตัวก็ไม่ต่างกับทีมหญิงเท่าไหร่นะครับ ใช้ลูกบอลสีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดราฟนักกีฬา ในตรงนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ที่ทางอมรเทพได้รับนี้สุดคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แม้กระทั่งผู้เล่นทีมชาติของทางญี่ปุ่นนะครับ ก็มีการเข้าคัดตัวด้วยนะครับ และก็รู้สึกเหมือนว่าจะได้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่กล้าที่จะ ทำในสิ่งที่แตกต่างและก็สร้างสรรค์แบบนี้นะครับ ในการติดตามนะครับ เราก็ได้ติดตามการ คัดตัวของทางอมรเทพมาโดยตลอดนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางอมรเทพด้วยถึงแม้ว่าการคัดตัวในครั้งนี้นะครับจะไม่ผ่านแต่เชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นเช่นกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลนะครับหลังจากที่เรามีการลงภาพแล้วก็ให้กำลังใจทางอมรเทพนะครับก็มีแฟนๆที่น่ารักนะครับเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจอมรเทพหลากหลายเลยตารางนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าผู้เล่นที่ถูกดราฟต์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นของไต้หวันนะครับหรือว่าผู้เล่นของฟิลิปปินส์ก็มีให้เราเห็นแล้วก็เหมือนว่าผู้เล่นของญี่ปุ่นนะครับได้ถึง2คน ก็เห็นแล้วก็อยากเชียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชายหรือว่าทีมหญิงสำหรับลีกเกาหลีใต้ปีนี้ ก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับให้กำลังใจนักกีฬาไทยของเราต่อไปสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้สวัสดีครับ